พูดถึงลูกเขย น็อต วิศรุต ยายหนิงพูดถึงลูกเขยชวนทำซอสน้ำจิ้ม เพราะติดใจในรสชาติถึงขั้นเปิดโรงงานให้เลยคอนเฟิร์ม โดยชมพู่ อารยา นานๆจะได้ยินคุณยายหนิงแม่สุดที่รักของนางเอกสาวซุปตาร์ชมพู่ อารยาพูดถึงลูกเขยน็อต วิศรุต รังสีสิงห์พิพัฒน์แบบออกสื่อ โดยในรายการสามแซ่บเทปออกอากาศ เมื่อวันอาทิตย์ที่ 11 สิงหาคมที่ผ่านมาได้พาไปเปิดบ้านยายหนิง โดยมีชมพู่และลูกๆทั้งสามสายฟ้า พายุและน้องเกลพาทัวร์รอบๆบ้าน ต้องบอกว่าทุกมุมตกแต่งไว้สวยงามมาก ตามสไตล์แม่ชมจริงๆ และในบางช่วงบางตอนของรายการสามแซ่บได้พาไปดูสวนดูแปลงผักต่างๆ ที่ยายหญิง ลงมือปลูกเองทุกต้นได้สัมผัสวิธีการทำเกษตร จากคุณยายหลายมิติเลยทีเดียว แน่นอนว่ามีเยือนสวนยายหนิงทุกคน ต้องได้ลิ้มรสอาหารฝีมือคุณยายที่การันตีว่าอร่อยมากๆ โดยเฉพาะน้ำจิ้ม และทีมงานได้ถามว่าอร่อยขนาดนี้ ไม่มีใครชวนไปทำ product ขายเหรอ ซึ่งยายหนิงตอบอย่างฮาๆว่ามีแต่ปฏิเสธไปเพราะขี้เกียจ หัวเราะ และได้บอกต่ออีกว่า ไม่ใช่ใครที่ไหนคนที่ชวนก็คือลูกเขยน็อตนั่นเองลูกเขยชวนไปทำซอสน้ำจิ้มไก่ พร้อมกับบอกว่าเขามีโรงงานให้พร้อมไม่ต้องทำอะไรเลยแค่รอรับเงิน หัวเราะ ที่ปฏิเสธเพราะมันไม่ใช่แนวเลยบอกว่าขอคิดดูก่อน ยิ้ม จากนั้นยายหนิงได้บอกเมนูโปรดที่ลูกเขยน็อตชอบมาก นั่นคือแจ่วขมสั่ง ให้ทำตลอดเขามากินแล้วติดใจวันไหนจะย่างเนื้อเขาจะขอให้ทำให้กิน งานนี้ยายหนิงไม่ได้พูดไปเองเพราะคอนเฟิร์ม โดยชมพู่ลูกสาวพ่วงตำแหน่งศรีภรรยาลูกเขย